สวัสดีค่ะทุกคนค่ะอยู่กับต้านะคะที่ช่อง tatar buapradith นะคะ วันนี้ต้าก็เพิ่งได้ของมาเลยนี่เลย เรามาดูกันนะคะว่าเป็นอะไรนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะอยู่กับต้าอีกแล้วนะคะที่ช่อง tatar buapradith นั่นเองนะคะวันนี้นะคะต้ากลับมากับการรีวิวนะคะและการรีวิวครั้งนี้นะคะทุกคนไม่เหมือนครั้งก่อนๆแน่นอนค่ะเพราะต้าได้ของดีมาของดีครั้งนี้นะคะต้าต้องบอกเลยว่ามันเซอร์ไพรส์ต้ามากๆนะคะเป็นมาม่านะคะทุกคนแต่ครั้งนี้จะไม่ใช่มาม่าเผ็ดไม่ใช่อันดับหนึ่งอันดับสองอย่างที่ต้าเคยรีวิวไปแล้วนะคะครั้งนี้จะเป็นมาม่าที่พิเศษกว่าครั้งไหนๆนะคะเพราะว่าครั้งนี้จะเป็นมาม่าซุปชาไข่มุกค่ะทุกคน คือที่ตกใจไม่ใช่ทุกคนคือมันจะกินได้หรือเปล่าอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะอ่ะเรามาแกะห่อพร้อมกันไปเลยดีกว่านะคะต้าเพิ่งได้มาวันนี้แบบสดๆร้อนๆเลยนะคะทุกคนนี่เลยค่ะต้องบอกก่อนนะคะเขาเป็นแบรนด์ของ Tealive X Mami หรือว่า Mami X Tealive อะไรสักอย่างนะคะอ่ะมาแกะพร้อมกันเลยค่ะเพิ่งได้มาเลยนะคะวันนี้เลยนะทุกคนเราก็จะมาแกะพร้อมทุกคนนะคะพร้อมน้องหมาด้วยนะคะกำลังใจเหมือนเดิมค่ะแกะอย่างนี้เลยละกันนะ ได้มาแล้วค่ะทุกคนค่ะนี่ค่ะ มาม่านะคะจากมามี่ เอ็กซ์ Tealive นะคะรสชาไข่มุกค่ะที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะคือเขากินทั้งเย็นได้และทั้งร้อนได้ค่ะทุกคน เออเลิศเด้อเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะมาค่ะทุกคนค่ะเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะว่าเจ้าตัวมาม่าเนี้ยมันจะทานยังไงเป็นยังไงบ้างนะคะแกะไปพร้อมๆกันเลยนะคะต้าไม่เคยทานมาก่อนเลยนะคือต้าเห็นว่าเขาว่าลงโฆษณานะคะเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอยากลองอะแต่ต้าต้องบอกก่อนนะว่า มันไม่ได้มีในเกาะปีนังนะคะทุกคนอันนี้ต้าสั่งออนไลน์นะคะกับทางเว็บ Tealive โดยตรงนะคะแต่ต้าจะแปะลิงก์เว็บไว้ให้ละกันเนาะเผื่อใครอยากจะสนใจอยากลองกันบ้างนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยมันจะมีขายที่ เค แอล นะคะหรือว่าเซรังงอก็คือฝั่ง เค แอล เลยเนาะที่นี่มันจะไม่มีนะคะอ่ะ จากถ้วยแล้วนะคะข้างหน้านี่ก็จะเป็นนี่เลยอันนี้ก็จะเป็นฝั่งร้อนนะคะเขาแบ่งเป็นเส้นกึ่งกลางมาให้เลยทุกคนแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นฝั่งเย็นนะคะ นี่เลย ตื่นเต้นเหมือนกันเนาะอ่ะอ่านวิธีทานก่อนนะคะเขาก็บอกว่าให้เปิดฝา แล้วก็ใส่ผงก่อนนะแล้วก็ใส่ครีมเมอร์นะคะลงไปในถ้วย ปุ๊บ ก็น้ำร้อนนะคะนี่ต้าก็มีน้ำร้อนมาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มีน้ำเย็นเนาะ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร โดยประมาณนะคะแล้วก็คนๆๆแล้วก็ปิดไว้นะคะสามนาทีเลย และเราก็ต้องมาลองดูกันนะคะว่าเป็นยังไงเขาบอกว่าสามารถจะแอดน้ำแข็งลงไปได้นะทุกคน บ้าบอคอแตกอะแต่ต้าไม่มีน้ำแข็งนะคะ ต้าก็จะใช้เป็นน้ำเย็นแทนเนาะ เฮ้ย อ่ะ มาลองกันค่ะ
มาดูกันนะคะว่าแกะแล้วจะเป็นยังไงเนาะ อันนี้ก็คือที่ต้าอ่านให้ฟังเมื่อกี้นะคะ Cooking Instruction นะคะ เปิดมาเลยปึ๊บ อืม เออ มันคือชาไข่มุกจริงๆอะทุกคน ไม่จกตานะคะ อันนี้คือไข่มุกค่ะแม่เจ้า แล้วก็มี อ่ะน้องหมาอยากกิน อ่ะไม่ได้ไม่ได้ แล้วก็มีส้อม มีหลอดด้วยอ่ะล่าสุด แล้วก็มีผงต่างๆนะคะ แล้วก็มาม่านั่นเองนะคะ ปึ๊บ
ทุกคนค่ะ จากที่ต้าคิดว่ามันทานได้ครึ่งหนึ่งนะคะ จริงๆมันทิกถึงความเป็นจริงมันจะครึ่งหนึ่งได้ไงเนาะ ครึ่งหนึ่งร้อนครึ่งหนึ่งเย็น น้ำร้อนโดนน้ำเย็นมันก็ไม่รอดปะอ่ะ จริงๆมันก็เป็นมาม่าแบบนี้เลยนะคะ ปกตินะคะ แล้วก็เราก็จะต้องใส่น้ำร้อนก่อน เพื่อให้เส้นเนี่ยเขาไม่แข็งเนาะ เส้นนุ่มนะคะ เราจะได้ทานได้ อ่ะ ลองเลยละกัน ใส่น้ำร้อนเลยนะคะ ต้าใส่เลย โชว์โลโก้เขาหน่อย สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ปุ๊บ นี่นะคะ สีแดง เขาเขียนว่าเป็น Tasty Seasoning เนาะ น่าจะเป็นผงชาไข่มุกอะค่ะอันเนี้ย อืม กลิ่นไข่มุกทุกคน
ว้าว
ผงมันสีแดงๆแบบนี้นะคะ อ่า กลิ่นไข่มุกอะ ทุกคน กลิ่นชาไข่มุกค่ะ ปุ๊บ อันนี้ creamer นะคะ creamer จะเป็นซองสีม่วงนะ มองแบบนี้ ก็กลิ่น creamer เลยนะคะทุกคน สีขาวค่ะ เห็นปะ มันจะเป็นผงสีขาวข้างในนะทุกคน ปึ๊บ ใส่ลงไป
ทุกคนจ๋า ต้าอยากให้เห็นมากเลยนะคะว่าสีเขาคือแบบไข่มุกอะทุกคนแบบมันเป็นแบบสีชาไข่มุกนะคะ ซุปอะแบบ โอ้โห ร้อนๆเลยจ้า เดี๋ยวรอสามนาทีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารสชาติเขาเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ไข่มุกนะ เขาบอกว่ารอสามนาทีแล้วค่อยใส่ไข่มุกนะคะ รอไว้ก่อนนะจ๊ะ
ในที่สุดค่ะทุกคนค่ะ สามนาทีแล้วค่ะ มาเลยนะคะ มาดูกันต่อนะคะ หรือแม่เจ้าพ่อคุณ โอ้ร้อนร้อนร้อน กลิ่นคือแบบ ชาไข่มุกอะทุกคน เดี๋ยวต้าจะใส่อันนี้ไปก่อนนะคะ เจ้าไข่มุกของเขานั่นเองนะคะ ไข่มุกของเขาลูกเล็กๆนะทุกคน เนี่ย ใส่เลยนะ ไม่รีรอจ้ะ กลิ่นคือแบบอืม กลิ่นคือชาไข่มุกอะทุกคน แบบ เออมันหอมอะ ภาพประวัติศาสตร์เดี๋ยวต้าจะถ่ายให้ดูใกล้ๆเลยนะคะว่ามันเป็นยังไงพอใส่ไปแล้ว อือหือ ไข่มุกหวาน <laughs>
นี่ค่ะทุกคนหลังจากที่ต้าใส่เจ้าไข่มุกไปแล้วมือเปื้อนด้วยนะ หลังจากที่ใส่เจ้าไข่มุกลงไปแล้วนะคะมันคือมาม่าชาไข่มุกจริงๆอ่ะทุกคน คือมันเหมือนชาไข่มุกเลยอะค่ะมีไข่มุกมีชานมเนาะเดี๋ยวเราลองมาชิมรสชาติกันนะคะว่ารสชาติเขาเป็นยังไงเนาะ
บอกก่อนเลยนะคะว่ากลิ่นดีมากๆนะคะเพราะว่าปกติต้าก็เป็นคนที่ทานชานมไข่มุกอยู่แล้วเนาะอันนี้เราลองมาชิมแบบร้อนกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวต้าจะ เปลี่ยนเป็นน้ำเย็นให้เนาะแล้วก็จะมาลองชิมกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ อืม มันมีรสชาติเผ็ดด้วยทุกคน เดี๋ยวนะ ขอชิมไข่มุกด้วยนะคะ ไม่มีรสชาติของ ชาไข่มุกเลยอะทุกคน คือมันมีกลิ่นอะแต่รสชาติมันไม่ได้แบบเป็นชานมขนาดนั้นนะคะทุกคนมันแบบ เดี๋ยวนะชิมน้ำซุปไปเลยดีกว่ารู้แล้วรู้รอดไปเลย ต้องว่ามันไม่ ไม่มีรสชาไข่มุกอะทุกคนมันเป็นแค่กลิ่นเฉยๆอะพอไปกินแล้วแบบ ตั้งไม่ค่อยชอบนะเส้นอร่อยนะคะแต่ว่า ตัว ชาไข่มุกมันไม่เข้มข้นเลยอะทุกคนมันเป็นซุปเลยอะค่ะ แต่เส้นอร่อยนะ เส้นอร่อยแต่ว่า ตัวซุปอะ รสชาติแบบ จืดจางมากนะคะตัวซุป ตั้งว่าตั้งไม่ค่อยชอบอะทุกคน ไม่มีเลยอะรสกลิ่นนมกลิ่นหวานของนมกลิ่นหอมของนมอย่างเงี้ยไม่มีเลยนะคะครีมเมอร์เราก็ไม่ได้กลิ่นของเขานะคะมันเหมือนเป็นแบบ มาในรูปแบบผงที่แบบเจือจางไปแล้วแต่ว่ากลิ่นอะเป็นชานมเลยเป็นชานมไข่มุกปกติที่เราทานกันเลยนะคะตัวไข่มุกก็ไม่ได้มีความหนึบหนับนะ แบบมันจะเป็นเหมือนไข่มุกแบบ เนี่ยทุกคนไข่มุกเหลือลูกเท่านี้ ลูกเล็กมาก มันหนึบหนับแบบชาไข่มุกที่เล็กแบบ เล็กของเดิมประมาณหลายๆเท่าอะทุกคนสำหรับต้าต้าไม่ค่อยชอบนะคะ อืมไม่เอาอ่ะไม่ชอบเลยอ่ะ คือไปกินมาม่าแล้วก็ ชาไข่มุกเลยดีกว่า ซื้อมาม่ามาถ้วยหนึ่งมาม่าต้มยำมาม่าอะไรก็แล้วแต่ถ้วยหนึ่งซื้อชาไข่มุกแก้วหนึ่งดีกว่านะคะมาผสมกันไม่โอเคทุกคนไม่ไหวไม่ไหว หรือว่าเราจะลองแบบเย็นดีลองแบบเย็นดูไหมเผื่อเย็นเขาอาจจะโอเคก็ได้ แต่ไปเปลี่ยนน้ำแป๊บนึงมาแล้วค่ะทุกคนค่ะแบบเย็นขออนุญาตเปลี่ยนภาชนะนะคะเพราะว่าเมื่อกี้มันร้อนไงเราก็เลยใส่เย็นตรงนี้นะคะ อ่ะ มาลองดูกันนะว่าเป็นยังไง ไหนๆเขาก็ให้หลอดมาแล้วนะคะให้หลอดมาด้วยนะหลอดแบบ มันยืดหยุ่นได้นะคะเดี๋ยวเราก็มาลองกับหลอดเลยดีกว่า หลอดแบบนี้นะ ขึ้นขึ้นหดๆแบบนี้ งาม ไม่โอเค ทุกคนมันไม่โอเคมากๆเลยอะต้าว่ามันเป็นชาไข่มุกแบบเผ็ดด้วยเพราะว่ามันเป็น ผงตอนที่เป็นผงไข่มุกอะค่ะเป็นเป็นผงชาไข่มุกสีแดงนะคะ เขาเหมือนใส่พริกลงไปด้วยทุกคนแล้วต้ารู้สึกว่าแบบ มันไม่ควรมาอยู่ด้วยกันอะ อืม ไม่โอเคทุกคนมาทางด้านเส้นนะคะ ของแบบเย็นกันบ้างนะ อือหือ ไม่ผ่าน บอกเลยว่าไม่ผ่านนะทุกคน ไม่โอเคเลยแต่ว่า ต้าไม่แน่ใจนะอาจจะแบบแล้วแต่คนนะคะว่าแบบบางคนอาจจะชอบบางคนอาจจะไม่ชอบนะคะสำหรับต้าต้าว่ารู้สึกว่าแบบ ไม่โอเคอะข้อดีของเขาคือเส้นเหนียวนุ่มนะอร่อยแต่ว่าตัวน้ำซุปอะทุกคนมันปลาแรมปลาแรมอะมันเหมือนกับแบบ ไม่มีรสชาติชาไข่มุกแต่ว่ามีกลิ่นชาไข่มุกแล้วพอทานเข้าไปมันจืดๆแล้วก็เผ็ดปลายๆที่แบบเหมือนผงพริกอะไรอย่างเงี้ย ตัวไข่มุกเล็กๆแล้วก็มันหนึบหนับจริงแต่มันเล็กมากทุกคนมันเล็กกว่าขนาดปกติด้วยนะคะสำหรับต้าแล้วต้าไม่โอเคนะทั้งแบบร้อนแบบเย็นเลยนะคะทุกคนอ่ะแต่อย่างที่ต้าบอกนะคะอันนี้เป็นเหมือนกับลิ้นสัมผัสของต้านะคะแต่ละคนอาจจะชอบรสชาติไม่เหมือนกันเนาะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของต้านะคะมารีวิวเนาะแบบเรียวๆให้ดูเลยนะคะว่าต้ารู้สึกยังไงนะคะกับมาม่าน้ำซุปชาไข่มุกนะคะแต่ว่าถ้าใครอยากลองนะคะต้าจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ตรงนี้นะคะ Mami เอ็กซ์ ที Life นะคะยังไงก็ลองไปกดสั่งได้นะคะถ้าสั่งผ่านเว็บอะต้าว่าน่าจะส่งแค่แบบ ในประเทศมาเลเซียเท่านั้นนะคะ แล้วก็ ราคาของเขาเนี่ยจริงๆแล้วอะต้าไม่แน่ใจว่าถ้วยหนึ่งจริงๆเท่าไหร่ เพราะว่าเขานะคะให้ซื้อแบบสามถ้วยนะคะในราคาสิบห้าเหรียญเก้าสิบเซนต์นะคะต้าก็ซื้อมาสามถ้วยเลยนะคะ นี่เลยนะมีมันก็ทานได้ทั้งเย็นทั้งร้อนนะคะใครอยากลองก็ลองไปดูที่เว็บไซต์ของเขาได้นะคะลองซื้อมาลองชิมดูเนาะสามถ้วยเนี่ยนะคะอยู่ในราคาที่สิบห้าริงกิตเก้าสิบเซนต์นะคะแล้วก็มีค่าส่งอีกเนาะเจ็ดริงกิตนะคะส่งมาเกาะปีนังเนาะแต่ว่าสถานที่อื่นก็จะมีค่าส่งที่แตกต่างกันไปนะคะยังไงนะคะก็ขอบคุณมากๆเหมือนเดิมค่ะที่ทุกคนมาติดตามช่อง tatar buapradith นะคะแล้วมาลองดูกันนะคะว่าคลิปหน้าต้าจะรีวิวอะไรอีกหรือว่าพาไปรีวิวที่ไหนอีกนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดนะคะในการติดตามต้าโนในคลิปต่อๆไปค่ะยังไงวันนี้ต้าขอลาไปก่อนนะคะ รู้สึกเฟลมากเลยอะที่แบบ เราอะหวังว่าแบบรสชาติชาไข่มุกของเรามันจะโอเคอะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะอย่างน้อยได้มาลองมารีวิวด้วยกันนะคะยังไงวันนี้ต้าขอไปก่อนนะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ